สวัสดีครับนะครับพบกับผมช่องกี้ศรีธาตุนะครับพี่น้อง เฮาเคยได้มานะครับว่างยาหรือว่าใส่ยาบักหอยทากไว้นะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยมาเบิงนะครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้พี่น้องเฮามาเบิงนี่ นี่มาเบิง react ของมันเนาะพี่น้อง อ่าเฮาจะมารีวิวให้เบิงว่ายามีประสิทธิภาพส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปได้จักมื้อนี่พี่น้องนะครับใส่ไปได้ไม่กี่วันนะครับ สองสาม วันพี่น้องเบิง กองจิบพึบนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้ไปเบิ่งหมองต้นมันหลายเนาะ นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องนี่ยาเขาดีจริง นะครับพี่น้อง มันจะค่อยๆ ไต่ลงมา ไต่กองเต็มพื้นเลยนะครับมาหอย นะครับ นี่นะครับพี่น้อง เต็มเลยนะครับเบิ่ง แต่ละต้นแต่ละเงาเดี๋ยวไปปูนพี่น้องกองจิบพึบเลยนะพี่น้อง นะครับเป็นกองเป็นกองเลยนะครับ เป็นกองเลยนะครับ ผลงานยาที่เราใช้ไปนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับผู้ใดอยากใส่เนาะอยากเอาไปเฮ็ดน้ำนะครับพี่น้องผมก็จะ แนะนำนะครับ อันนี้ ดีบ่ดีกันนี่แหละพี่น้องยี่ห้ออหย่างก็นี่แหละ ตามนี้นะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง ดีบ่ดีนั่นนะครับพี่น้องกะ ตามนี้เลยนะครับพี่น้องผมก็ให้เบิ่งแล้วเนาะ นะครับผมก็ให้ดูนะครับพี่น้องผลงานนะครับที่เฮ็ดไว้มือนั้นนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือเห็นได้ชัดเลยนะครับพี่น้องว่ากองเลยนะครับพี่น้องมันนี้หลังจาก หลังจากนี้พี่น้อง หลังจากที่เฮาขาตัวนี้ไปแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากที่เฮาขาตัวหอยไปแล้วนะครับพี่น้องเฮาก็จิมานี่พี่น้อง เห็นบ่ฉีดสีนะครับพี่น้อง ฉีดสีทับลงไปนะครับเพราะว่าต้นไม้อ่อนแอนะครับถูกอ่า ถูกอ่ามะหอยนี่กินเนาะพี่น้องเนาะนะครับถูกมะหอยกินก็เลยต้อง ฉีดสีนะครับพี่น้องทำการฉีดสี นะครับ ฉีดสีทับนะครับพี่น้อง กันแดดกันหยังนะครับพี่น้องแล้วก็ให้ต้นไม้ฟื้นโตได้เร็วขึ้นนะครับพี่น้องฉีดสีนี่ฉีดได้เฉพาะช่วงนี้แหละพี่น้องหน้าร้อนนี่ละนะครับใบไม้มันลวกใบอ่อนมันกำลังขึ้นนี่เนาะพี่น้องนะครับใบอ่อนขึ้นเราก็เลยต้องฉีดสี นะครับเพราะว่าหนึ่ง ถือมาหอยกินน้ำแล้วก็ สองถือแดดมาทำลายน้ำนะครับพี่น้อง เราก็เลยต้องฉีดสีให้ต้นน้อยๆเนี่ยพี่น้องนะครับป่าใหญ่ก็ฉีดนะครับป่าใหญ่ก็บ่ได้ฉีดเบิดสู่ต้นแบบนี้นะครับพี่น้องฉีดต้นใดที่เบิ่งแล้วอาการแบบรุนแรงอีหลีนะพี่น้องนะครับก็ฉีดทั้งต้นแบบนี้คือกัน นะครับฉีดทั้งต้นหรือว่าเกือบๆจะหอดยอดนะพี่น้องนะครับที่หนักๆแน่นๆเลยก็คือฉีดลำต้นเนาะพี่น้องเนาะ หนักๆแน่นๆเลยก็คือสีดลำต้นนะครับพี่น้อง เพราะว่า ต้นบ่ตายนะครับ อื่นๆก็คือบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้ก็เลย มารีวิวนะครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง นะครับมารีวิวยานะครับบ้านเฮาคงจะบ่มีดอกนะครับหมากหอยแต่ว่าผมก็ลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหมากหอยคงจะบ่ขึ้นไปกินต้นไม้ดอกนะครับอาจจะเป็นมดแมงอย่างอื่นมากกว่าเนาะพี่น้องหลายคนก็คอมเมนต์กันมาคันแม่นแมงกินูนเนาะอยากให้มันกินอยู่พี่น้อง นะครับคันแมงกินูนก็อยากให้มากินนะครับเฮาก็จะไปกินแมงกินูนอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับคนไทยเนี่ยบ่ได้ย้านหยังดอกนะครับพี่น้อง นี่ผมก็เอาลงให้ดูนะครับมื้อนี้มาฉีดสีแล้วก็เลยต่างได้มาเบิ่งนะครับ อ่ายาประสิทธิภาพยาอันเป็นจังไดนะครับพี่น้องเออมันสิเก่งส่ำใดนะครับผมก็อยากรู้กันเด้เพราะว่าอยู่ในสวนของเราก็คือ นี่คือครั้งแรกนะครับในการ ในการ ใส่ยาหมักหอยนี่เนาะเพราะว่าทุกปีมันบ่มีนะครับพี่น้อง ทุกปีบ่มีนะครับใส่ยาหมักหอยนี่นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับผู้ใดสิเอาไปเลียนแบบคันมีหมักหอยทากกินก็จัดการแบบนี้เลยนะครับพี่น้องส่วนมากเนี่ยมัน บ้านเขามันชื้นนะพี่น้อง นะครับช่วง ยามเช้ายามหยัง มันชื้นมันหยังหมักหอยนี่ก็หลายนี่พี่น้องอยู่นำต้นหญ้าต้นหยังนี่เนาะพี่น้อง แห่งเฉพาะโซนนี้ได้พี่น้องหลาย นะครับแห่งเฉพาะ อยู่โซนนี้นะหลาย นะครับ โซนนี้หลายอีหลีนะครับพี่น้อง ยี่ห้ออีหยังผมก็ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับยี่ห้ออะไรผมก็ลงไปแล้ว นะครับประสิทธิภาพเป็นยังไงพวกเราก็ได้ดูแล้วนะครับเห็นแล้วกะ นะครับผู้ใดยัง บ่ทันเบิ่งกะกลับไปเบิ่งนะครับพี่น้องกลับไปเบิ่งผมลงเอาไว้แล้ว นะครับผู้ใดเห็นแล้วอยากเลียนแบบก็สามารถ หาซื้อได้นะครับหรือเปล่านะครับเบิ่งนำบ้านเฮาผมว่า อาจจะบ่มีหรือว่า คันไปเบิ่งแล้วตัวยาใกล้เคียงหรือว่า อิหยังแบบใดคล้ายกันกับพี่น้องกันนะครับซื้อไปใส่คือกันได้เลยนะครับคันบ่มีหมากหอยกินก็ผ่านนะครับพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดคือกันกับอยู่ในคลิปก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวผมเห็นอิหยังนะครับที่จะ นำไปใช้ประโยชน์กับทางบ้านของเฮาได้นะครับพี่น้องผมจะนำมาบอกต่อนะครับพี่น้องให้พี่น้องได้ เอาไปใช้นะครับเอาไป เฮ็ดนะครับในสวนของเฮาให้ได้ ผลผลิตดีๆนะครับคือจังข้าเจ้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับมันจะมีหลากหลายอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะนำแชร์ให้พี่น้องของเฮาได้เบิ่ง นะครับต่อๆไปเด้อนะครับสำหรับวันนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี่ละนะครับพี่น้องผมสีดสีต่อก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ ให้เบิ่งตั้งแต่เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุผู้สุคนนะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพี่น้องให้เป็นกำลังใจ นะครับพี่น้อง ให้กำลังใจแก่ผู้ทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ